ยุทธพงศ์แฉพิรุธสัมปทานรถไฟฟ้า ต้นเหตุทำปรีดีลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย แถลงถึงข้อพิรุธในการลาออกของนายปรีดีดาวฉาย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่อาจจะเป็นเพราะการขออนุมัติขยายสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวของ bts โดยสัญญารถไฟฟ้าสีเขียวที่จะหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่มีการขยายต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสีเขียวเหนือและรถไฟฟ้าสีเขียวใต้ ซึ่งคาบเกี่ยวกับจังหวัดปทุมธานีและสมุทรปราการ โดยมีการใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ลงชื่อหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่เอื้อให้มีการต่อสัมปทานส่วนต่อขยายรถไฟฟ้า โดยไม่ปฏิบัติตามพรบการร่วมทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้นายอุตตม สาวนายน ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ถอนหนังสือเรื่องการพิจารณาขยายสัมปทานออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานายสันติ พร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้นำเรื่องการต่อสัมปทานนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง ซึ่งเป็นช่วงที่นายปรีดีดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และเมื่อนายปรีดีเห็นเรื่องนี้ในที่ประชุม จึงขอถอนเรื่องออกจากที่ประชุมอีกครั้ง อีกทั้งมีผู้ใหญ่ในรัฐบาลกดดันนายปรีดี ให้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้ง ซึ่งอาจเป็นเหตุให้นายปรีดีลาออก ในประเด็นนี้นายปรีดีก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่าลาออกด้วยประเด็นนี้หรือไม่ นอกจากนี้นายยุทธพงศ์ยังโชว์เอกสารสภาพความเป็นนักศึกษาของนายสันติ พร้อมพัฒน์โดยมีเนื้อหาว่าปลอมแปลงเอกสารราชการและให้คนไปสอบแทน ซึ่งเป็นเหตุให้พ้นสภาพนักศึกษา โดยหากพิจารณาตามรัฐธรรมนูญ นายสันติขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี จึงต้องการให้นายสันติมาชี้แจงในประเด็นนี้ด้วย